สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ มาพบกับผ้าสวยๆกันได้ที่นี่นะคะ วันนี้เรามีซิ่นตีนจกบ้านหาดเสี้ยวนะคะ เป็นงานฝีมือการทำตีนจกนะคะ ตีนจกก็คือด้านล่างของตัวซิ่นนะคะ เป็นงานฝีมือที่ใช้ปลายขนเม่นล้วงเส้นฝ้ายนะคะ ก็จะเกิดลวดลายประมาณนี้นะคะ ผืนนี้จะใช้เวลากับการทำเป็นเดือนๆนะคะ ตัวซิ่นเป็นสีครีมค่ะ มีจกหัวจกท้ายนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 6,000 บาทค่ะ เป็นงานฝีมือนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งผืนนะคะหนึ่งผืนนี่ก็จะเป็นสีออกกากีค่ะ เป็นสีออกกากี เชิงตีนจกนี่ก็จะเป็นลาย 12 หน่วยตัดนะคะ เมื่อกี้จะเป็นลายชาววังค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายชาววังนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลาย 12 หน่วยตัดหรือ 12 ขอนะคะ ตัวซิ่นจะเป็นสีกากีค่ะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ราคา 6,000 บาทเช่นกันนะคะ สนใจทักทายกันมาได้ ไปดูได้ที่เพจ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ จะมีซิ่นสวยๆ ซิ่นที่เด่นๆ ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ